วันนี้เวลา 10:46 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีในการนี้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพลโทวิสันติสะศรีดำเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกพลตรีมนัสจันดีผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าประธานชมรมแม่บ้านทหารบกค่ายอดิศรและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสระบุรีเฝ้ารับเสด็จ และจากนั้นทรงวางพานพุ่มดอกไม้สดแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ทรงเป็นบุรพาจารย์และเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้า ต่อมาเสด็จไปยังอาคารประมวลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี 2564 ซึ่งศูนย์การทหารม้าจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชให้แก่ชาติเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 5 ค่ำเดือนยี่ปีจอจุลศักราช 1128 ซึ่งตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2309 การรบในครั้งนั้นทรงทำการรบบนหลังม้าร่วมกับทหารเอกคู่พระไทยจำนวน 5 ม้าต่ออริราชศัตรูที่มีกำลังพลถึง 30 ม้าด้วยความคล่องแคล่วรวดเร็วเข้าทำลายข้าศึกอย่างเด็ดขาดจนได้รับชัยชนะณบ้านพรานนก ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ด้วยพระปรีชาสามารถในการรบบนหลังม้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเหล่าทหารม้าจึงยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์แห่งการรบบนหลังม้าและเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าโดยถือเอาวันที่ 4 มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้ากองการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าอัตราพันเอกหญิงทรงมีคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้ามาโดยตลอดที่ผ่านมาทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าแบบหลังคาปิดเพื่อยกระดับการฝึกสอนวิชาขี่ม้าให้ได้มาตรฐานพร้อมกับปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้เป็นสากลเพื่อรักษาสืบทอดและทำรงไว้ซึ่งความเป็นเหล่าทหารม้า นอกจากนี้ยังมีพระดำริให้ผู้ที่เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าไปศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ณกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์เขตพญาไทกรุงเทพมหานครอีกด้วย สำหรับศูนย์การทหารม้าแห่งนี้มีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้องปัจจุบันโดยมีพลตรีมนัสจันดีเป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า